ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต่อกันด้วยการใช้ฟังก์ชันโปรแกรม Excel 2013 คำนวณเกรดนะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลย คราวที่แล้วเป็นการคำนวณผลรวม คะแนนเฉลี่ยมากสุดน้อยสุด วันนี้เราจะมาสอนการทำเกรดจากคะแนนรวมนะคะ วิธีง่ายๆก่อนใส่สูตรทุกครั้ง อย่าลืมใส่เครื่องหมายเท่ากับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับแล้วให้พิมพ์คำว่า if I f if แปลว่าถ้า วงเล็บเปิด ถ้าคะแนนช่องนี้เอาเมาส์ไปคลิกเลย จะขึ้นเป็น H4 ถ้าช่องนี้มากกว่าเท่าไหร่ เราจะไล่จากคะแนนเกรด A B C ไล่ต่ำลงไปนะคะ เราก็มาดูว่า A 80 ถึง 100 ถ้าช่องนี้มากกว่า 79 ให้เป็นอะไร ให้เป็น A ก่อนจะใส่ตัว A ให้เราพิมพ์เครื่องหมายอัญประกาศนะคะ คือฟันหนูสองซี่ควบกัน แล้วพิมพ์ตัว A เข้าไป เท่านี้เราก็จะได้ว่าถ้าช่องนี้มีคะแนนมากกว่า 79 จะได้เกรด A แต่ว่าเราจะไล่ตามลำดับไปเรื่อยๆ จนสิ้นสุดเป็นถึงเกรด F คือเกรด 0 นะคะพอพิมพ์ A เสร็จ ใส่เครื่องหมายลูกน้ำ แล้วก็ใส่ if เหมือนเดิม if ถ้าวงเล็บเปิด คะแนนช่องนี้ มากกว่าเท่าไหร่เอ่ย มากกว่า 69 ให้ได้เกรด B พิมพ์ตัว B เข้าไป ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนสิ้นสุดเกรด F นะคะ ต่อไปเป็นเกรดอะไรใส่ลูกน้ำ ถ้าวงเล็บเปิด คลิก มากกว่า 59 ได้เกรด โอ้ยลืมไป ได้เกรดอะไรเอ่ย ได้เกรด C พิมพ์ C เข้าไป แล้วก็เป็นลูกน้ำ if ถ้าวงเล็บเปิดช่องนี้มีคะแนนมากกว่าเมื่อกี้ 59 ไปแล้ว เราก็เป็น 49 ลูกน้ำ ใส่เครื่องหมาย ได้เกรด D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  แล้วต่อไปใส่ลูกน้ำ if ถ้าวงเล็บเปิด ช่องนี้มีคะแนนน้อยกว่า 49 ให้ได้เกรด F เท่านี้เราก็จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็เวลาใส่วงเล็บปิด วิธีนับไม่ยาก ให้นับไปว่าวงเล็บเปิดมีกี่ตัว ให้ใส่วงเล็บปิดไปเท่านั้น 1 2 3 4 5 ใส่วงเล็บปิดไป 5 ตัว ก็กด enter นี่เห็นไหม ได้เกรด A เราไม่ต้องพิมพ์สูตรอย่างนี้เพราะมันยาว เราพิมพ์แค่ครั้งเดียวแล้วเราก็ลากเหมือนเดิม ลากมาจนถึงครั้งสุดท้ายเราก็จะได้เกรดมาครบแล้ว อันนี้เป็นวิธีง่ายๆ ไม่ยากในการคำนวณเกรดหรือนำไปใช้ในการตัดสินใจอื่นก็ได้ ในการคำนวณโบนัสคะแนนอะไรก็ได้ตามต้องการนะคะ